สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับผมเนี่ย มื้อนี้สิพามาเบิ่งต้นทุเรียนครับผมต้นละ100ที่ได้ซื้อมาปลูกไว้ครับผม3ต้นอยู่ในสวนนี่ครับผม จากมื้อนั้นถึงมื้อนี้ครับผม8เดือนผ่านไปครับ นี่ครับ นี่ ครับ นี่เลยครับผม ต้นละ100ครับ นี่เลยครับ มาเบิ่ง อีก2ต้นครับ มาเลยครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ เห็นไหม โอ้ บักฮุงใหญ่ มาเบิ่งอีกต้นครับ ต้นละ100ครับต้นนี้ ผ่านไป8เดือน8เดือนกว่าแล้วครับเห็นไหม เบิ่งยอดกำลังมาเลยครับ นี่ครับผม นี่ต้นอันนี้ต้น400อันนี้ต้น400นะ นี่ต้น400นี่เห็นบ่ นี่ต้น400ครับ อันนี้ต้น400เปรียบเทียบกับต้น100ครับผม ผ่านไป8เดือน นี่ต้น400กัน ไอ้บ่แม่นต้นนี้ต้น150บาทต้น150บาท แต่นี่ต้นละ100เบิ่งเจ้าเบิ่งเอานี่เบิ่งยอดมัน เบิ่งครับนี่ โอ้ นี่ครับ สุดยอด ต้นถามว่าใหญ่ปานใดอ่ะ มันก็เบิ่งนี่ต้น400มันก็ ผ่านมาปีนึงมันก็เกือบซ้ำต้น400เลยนะ ครับผมเพราะว่า ต้น400บางต้นมันก็นิ่ง มันบ่ค่อยแตกยอดแต่ไอ้ต้นละ100เมื่อกี้อ่ะ3ต้นอ่ะ มันแตกยอดดีกว่าครับ มันแตกออกตลอดเวลาต้นน้อยนะ พูดถึงว่าต้นน้อยมันอาจสิราก เฮาบ่ได้ตัดรากไอ้หยังครับ เขาเรียกรากหยังนะ รากแก้วบ่หรือรากหยังมันน่ะรากฝอยหรือรากหยังนี่แหละ รากที่มัน ยาวออกไปนะ คันออกจากถุงอ่ะถ้าต้องตัด มันก็อาจสิให้ชะงักครับผม แต่ต้นน้อยซื้อมา100อะรากมันบ่ทันโผล่จากถุง ก้นถุง พอลงดินไปครับมันไปดีอยู่ครับ มันต่างกันปานใดมันก็ต่างกันอยู่ประมาณ เฮ้ย20กว่าเซนนี่แหละครับ เกือบปีหนึ่งอะ8 เดือนอะ บางทีซื้อมาต้นละ100ก็พอครับบ่ต้องไปซื้อ400-500ดอกครับนี่บางที งบประมาณคันต้นใส่ต้น400เราก็ใช้เงินหลายถ้าเราซื้อต้นละ100ได้หลายต้นครับ ผ่านไปปีหนึ่ง บ่โดนครับไล่เลี่ยกันครับ เดี๋ยวก็ไล่ทันกันครับ เพราะว่าต้นน้อยนี่มันลงไปแล้วมันไปไว มันใหญ่ไวครับรากมันออกไปมันขึ้นได้ไวกว่า ต้นใหญ่มันอาจจะมีการชะงัก โอเคจาก อยู่ร้านน่ะมันอาจสิงาม แต่พอถ้าเอามาลงดินน่ะเราสิรู้เลยว่า เป็นหยังมันบ่งามจักเทื่อเราสิเห็นเลยครับว่ามันสิแตกต่างเลย บางเทื่อถ้าเราอยู่ในร้านเนาะมันงามเขาใส่ปุ๋ยใส่หยังไว้นะ บัดนี้รากมันบ่ได้กระทบกระเทือนพอถ้ามาอยู่สวนเรา ตัดรากตัดหยังหยังออก กว่าเขาสิไปได้อะมันดีบ่ดีบ่เป็นอีกต่างหากครับชะงักไปเลยนะก็มีครับบ่ออก แต่คันต้นน้อยๆสิ ถ้าเขาได้ลง คันเขาได้น้ำได้หยังแล้วเขาก็ออกอย่างเดียวเลยครับเบิ่งดิ นี่สุดยอดเลยครับ โอเคครับผม มาอัปเดตให้เบิ่งครับต้นละ100ครับนี่ ต้นละ100แต่ออกยอดตลอดเวลากว่าต้น400ต้น400ยัง กว่าสิออกให้อ่ะ เดินช้าอีหลีแต่ต้นนี้เนี่ยออกตลอดเลยครับต้นละ100เนี่ย ครับผม ก็มาแนะนำให้เบิ่งครับผมว่า เปรียบเทียบให้เบิ่งครับว่าต้นไหนมันสิแตกยอดไวกว่ากันครับผม โอกาสรอดน่ะต้นน้อยนี่โอกาสรอด คือกันครับผม โอเคครับผมดูที่การรักษาของเราครับผม สวัสดีครับผม